วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สภากาชาดไทย ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดตราด หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด กิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ ชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม กองร้อยลาดตระเวนชายแดนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน พ่อค้าประชาชนจังหวัดตราด ได้ร่วมกันจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การจัดงานเป็นไปอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เด็กและเยาวชนที่มาร่วมงาน โดยมีดอกเตอร์ประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดงาน ณ ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย เขาล้านจังหวัดตราด
เหาะกันมาเพียบทีเดียว
โอกาสนี้ ดอกเตอร์ประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยคุณสุพงษ์ริมพานิช ผู้ช่วยเหรัญญิกสภากาชาดไทย ผู้แทนประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ร่วมปล่อยพันธุ์ปูม้าลงสู่ทะเล เพื่อเพิ่มประชากรปูม้าให้มากยิ่งขึ้น พร้อมเยี่ยมชมการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร
เต้นต่อเดี๋ยวพี่มดร้องเพลงแล้วพวกเราเต้น
ระเบิด ระเบิดระเบิดโอ้โหแรงไปมันแรงไประเบิดตลับแป้งครับระเบิดตลับแป้งเออหลังด้วยมาไม่ถึง
ในปีนี้นอกจากจะมีของขวัญแจกให้เด็กๆทุกคนที่มาร่วมในงานแล้ว เหล่ากาชาดจังหวัดตราด โดยกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ ได้จัดอาหารสำหรับเลี้ยงเด็กจำนวน หนึ่งหมื่น คน หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์ ทั้งปืนใหญ่ ปืนต่อสู้รถถัง มาให้เด็กชม และยังได้จัดการแสดงกระโดดร่มของทหารเรือ
เป็นไง เอาเข้าไปอีกเลย โอ้โห เห็นไหม เอ้ยอะไรเอ่ย โอ้โห คนเลยครับ ไม่มีใครจะวิ่ง ไปไหนเลยครับ
แสดง พันนาวา หลบวิถีกระสุนของข้าศึก ทางซ้ายและทางขวา
การนำเด็กและเยาวชนลงชมเรือหลวงตากใบ ซึ่งมาจอดในหน้าน้ำเขาล้าน การแสดงตรวจค้นระเบิดด้วยสุนัขทหาร
อากาศร้อนนะครับ
การแสดงปฏิบัติการทางทหาร การประกวดวาดภาพ
อ่าแสดงว่าเขาเจอ
รวมถึงกิจกรรมบนเวทีพร้อมแจกของรางวัลมากมาย
นะเขาเจอแล้วก็นั่งนะครับเหมือนจริงมาก นะครับ อ้าวเจอนะครับนี่คือเจอนะครับไทยจะ
โดยการจัดงานในครั้งนี้ มุ่งเน้นให้ประชาชนงดดื่มสุรา หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด
เจอ
เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน
คนนี้เขาพูดน้อยถ้าเขาบอกนี่แสดงว่าคนนั้นโชคดีมาก
สุรกิจ พูลประดิษฐ์ถ่ายภาพและข่าว ชลิตากิติพัฒน์รายงาน